สวัสดีครับ ผมพัฒนัน Tech Adopt นะครับสำหรับวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหัวข้อที่ผมจะมาคุยให้พวกเราฟังในวันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เป็น Veeam Agent for Windows ใช่ไหมครับ ครั้งก่อนน่ะทำ backup ให้ดูนะครับว่าเรา backup ในกรณีที่เราเองไม่มี budget หรือวางแผนด้านการเงินที่จะซื้อลิขสิทธิ์ของ Veeam Backup and Replicate มาใช้งานนะครับ Veeam Backup ยังมีตัวฟรีให้พวกเราสามารถใช้งานได้ แต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่สะดวกและสบายหรือ powerful เหมือนกับตัวที่เราจะต้องลงทุนนะครับนะฮะซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าตอนนี้เราไม่ได้plan เรื่อง budgeting ต่างๆ เพื่อที่จะลงทุนตรงนี้นะครับ เราค่อยไปทำเรื่องภายหลัง หรืออาจจะนำเสนอใน budgeting งบประมาณของปีต่อไป ถ้าเป็นไปได้ แต่แน่นอนว่าระบบสำคัญมันมีระบบ backup มันมีความสำคัญมากถูกไหมครับ เราบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยพึ่งพา IT เหลือเกินนะครับ ข้อมูลทุกอย่างอยู่บน Server System นะครับ ระบบเซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันอาจจะไม่ยังไม่ perfect มาก บางองค์กรบางบริษัทอาจจะยังเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น physical และมี Windows อยู่ข้างบนอยู่ หรือองค์กรบางองค์กรอาจจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Virtualization แต่มี1 node อยู่ และก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์หรือซอฟต์แวร์ของ VMware vSphere ในกรณีที่พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบที่ผมบอกนี้นะครับ คือพวกเรายังไม่มี budgeting แม้กระทั่ง VMware เรายังใช้ license ของ ESXi ตัวฟรีอยู่ ซึ่งทำหน้าที่เป็น Hypervisor ธรรมดา หรือคุณอาจจะใช้ Proxmox อยู่ หรือคุณอาจจะใช้ KVM อยู่นะครับ คุณไม่มีทางเลือกมาก Veeam Agent for Windows Server Free เป็น choice ที่ดีพอสมควร ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ มีเวลามาทำให้ดู เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆองค์กรน้องๆ หลาย ๆ ที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องการไม่มีระบบ backup อยู่นะครับ ถ้าคุณไม่มีแสดงว่าองค์กรของคุณอยู่ในภาวะเสี่ยง เพราะถ้าเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝัน คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เหงื่อตกนะครับ ต้องบอกว่าเลือดตกยางออกกันก็เป็นได้นะครับ อันตรายพอสมควร เพราะฉะนั้นคนไอทีทำงานอย่าชะล่าใจว่ามันจะพึ่งพาได้100%สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ เคสนี้เราจะมาคุยเรื่องการ restore แบบ Physical หรือเรา restore เป็น Virtual Machine Guest นี่แหละ แต่ไป Bare Machine ที่เครื่องอื่นเนี่ยครับ เราจะใช้ Veeam Recovery Media โอเคไหม เราใช้ Veeam Recovery Media นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ สำหรับ Lab Hand On ใน Lab นี้นะ แทนที่เราจะ recover ระบบไปยัง Physical ซึ่งมันทำได้อยู่แล้วนะ แต่ตัวอย่างในการทำ lab แบบนั้นให้ดูผมอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึง ก็เอาเป็นว่านะเราจะมา restore ใน lab นะครับ โดยใช้ Bare Machine นี่แหละนะ กับเครื่อง VMware เครื่องอื่น เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องเตรียมการและทำยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาบน Exchange Server ที่ผมทำ Backup ไปนะครับ มันมีพยายามที่จะ Backup แล้วมัน fail ด้วยนะครับ สาเหตุที่มัน fail เพราะว่าดิสเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน 7 วันที่มันทำการ Backup พวกเราเองจำเป็นจะต้องดูสถิตินะครับว่า Backup แล้วใช้พื้นที่เท่าไหร่ บนไฟล์เซิร์ฟเวอร์บนไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่อง Backup ไม่ได้อย่างนี้นะครับ เคสนี้ Backup มัน fail เพราะว่า Destination ที่เอาไปลงเนี่ยพื้นที่มันเต็ม มันจึง Backup ไม่ successful นะครับ โอเคนะ เพราะว่ามัน fail ใช่ไหมครับ แต่ประเด็นอย่าสนใจเรื่อง fail นะครับ ตอนนี้อย่าสนใจเรื่อง fail สถานการณ์ที่ผมจะจำลองตอนนี้เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับ ที่เป็น Exchange Server 2019 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมัน fail ไปเลย มันพังไปเลยนะครับ เราจะจัดการมันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือตรงนี้นะครับ พวกเรา ตรงนี้ที่บอกให้ทำเรื่องของเนี่ย create recovery media เนี่ย พวกเราต้องทำก่อน แล้วเอา recovery media เนี่ยนะครับ เอาไป write ใส่แผ่น CD หรือคุณทำ USB ก็ได้นะครับ คุณทำ USB ก็ได้นะครับเคสหรือคุณจะทำเป็น ISO ไฟล์ไว้ก็ได้ อย่างที่ผมทำไว้ก็คือ ผมจะมี ISO ไฟล์เนี่ยครับ ชื่อว่า Veeam Recovery Mail อยู่ที่ Document นะครับ ปัญหาหนึ่งเวลาเราบูตเนี่ยมันจะเข้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าBIOS อีกทีหนึ่งนะ ก็ทำไปด้วยกันนี่แหละนะครับ ก็ทำไปด้วยกัน โอเคนะครับ ตั้งค่าไปอ่อนแล้วก็ให้มันบูตเข้า CD-ROM มันเมื่อกี้มันพยายามไป boot network นะครับ ผมก็เคาะคีย์บอร์ดก็พวกเราน่าจะได้ยินนะ อันนี้ไม่ได้ใจร้อนอะไรนะครับ บอกพวกเราไว้ก่อนใน lab นะครับ ก็จะบูตหน้าแบบนี้แหละ จริงๆมีซอฟต์แวร์หลายตัวนะครับ ที่สามารถทำแบบนี้ได้อย่างเช่น Acronis Image True Enterprise อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถที่จะนะ backup Physical เลยล่ะ แล้วก็สามารถมา restore บน Physical ด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งเครื่อง Virtual Machine ก็ทำได้นะไอ้ที่เราจะทำกันเนี่ยคือนี่ฮะ Bare Machine เขาเรียก Bare Machine คุณจะ restore บนเครื่อง Physical ก็ Bare Machine คุณจะ restore ไปยัง Virtual Machine ก็เรียก Bare Machine เหมือนกันนั่นแหละนะครับ หรือคุณจะ launch Windows Recovery เออ อันนี้ก็ดีนะ มันมาให้ทั้งสองแบบเลยนะครับ อันนี้ไม่เคยทำเหมือนกันนะ ว่าเอามาให้ทำไมนะฮะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้สิ ดูสิฮะ มีเครื่องไม้เครื่องมือเพียบเลยนะครับ โหลด driver เข้ามา มี Memory Diagnostic ถือว่าของฟรีดีมากๆ พวกเรานะครับเนี่ย Reset Password Admin ยังทำได้เลยนะ ซึ่งนะ เป็น tool ที่อันตรายนะถ้าจะว่าไป แต่เป็น tool สำหรับแอดมินนะ เราก็เลือก bare metal ใช่ไหมนะครับ bare metal เสร็จปุ๊บนะ เราไม่มี local เราก็เลือก network ใช่ไหม network ก็คือแชร์ไฟล์นะครับ จริงๆ เวลา config เนี่ยจะสังเกตว่าในระบบผมเนี่ยนะเนี่ย property ดู มันจะได้ IP มาเลยอัตโนมัติ เพราะว่าในระบบผมผมเตรียมเรื่อง DHCP ไว้ ถ้าพวกเราเองเนี่ยไม่ได้ทำ DHCP สิ่งที่พวกเราจะต้องเตรียมก็คือ IP address เพื่อจะมา fix ให้มันในขั้นตอนเมื่อกี้นี่นะ เมื่อกี้นี่ครับ ต้องมา fix ให้มัน ถ้าไม่ fix ให้มันก็ไม่มีทางที่จะวิ่ง network ได้ โอเคไหมครับ โอเคนะ นะครับ ถ้าไม่เนี่ย local ก็นะครับ local เครื่องนี้ต้องหาเนี่ย ต้องหา Data มาจิ้มเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้แล้วก็เอา local backup ซึ่งมันไม่มีถูกไหม ต้อง network นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ 10.0.9.8 backslash มันชื่ออะไรนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำนะครับ .9.8 ผิดนะ จุดหายไป Backup Vmail Copy ไม่ได้แน่นอนนะ ถ้า Copy ได้นี่อึ้งเลยนะทุกคน ไม่ได้ เห็นไหม 10.0 10.0 เท่าไหร่นะ 9.8 backslash ใช่ไหม backup vmail ACK ใส่ credential ด้วยนะครับ เพราะมันคนละระบบมันไม่ใช่ integrated domain นี่แหละฮะ ถ้าผ่านมาตรงนี้นะครับ แสดงว่าไม่มีปัญหานะครับ แสดงว่าผม credential ถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้เรามี restore 6 point เดี๋ยวนะดูนะครับ อันนี้มันอาจจะ error เพราะมันมีไอที่มัน backup ไม่ success แล้วมัน fail มันก็มี error แบบนี้แหละ มันอยู่ใน log next นะครับผมจะ recover ไปวันจันทร์ที่ 28 น่าจะยังมีอยู่นะ อ่ะ ผม recovery ไป 6 วันที่แล้วนะครับ พอดีมันพื้นที่เต็มแล้วผมก็เคลียร์ พวกนี้มันอาจจะเป็น log ค้างไว้อยู่นะครับ ข้อมูลที่มีจริงคือตรงนี้นะครับ เวลา restore แบบไหน entry system volume หรือ manual advanced อย่างเงี้ยนะครับนะ entry นะครับ แล้วก็ view automatic map ลองดู นี่นะฮะ โอเค ต้องมาทำการ view automatic ถ้าพื้นที่ของคุณไม่เท่ากัน คุณก็ต้องมาทำ manual นะพวกเรา จริงๆอ่ะผิดเหมือนกันนะเนี่ยนะ เพราะว่าผมว่าต้องใช้ manual นะครับ ผมต้องการ manual นะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็น drive D นะ เดี๋ยวผมจะเลือกใหม่นะครับ เลือกใหม่ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ drive C นะครับ อันนี้ผมจะ map เป็นนะ drive D นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะเป็น drive D แล้วก็ตรงนี้ขอดูสิ cannot find original disk layout recovery C จริงๆมันมี drive เดี๋ยวนะ drive D อ๋อ ขั้นตอนนี้แหละครับ เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะดูดีๆ ยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะครับ ผมดู Customize Map สิเดี๋ยวต้องโละก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องโละก่อน เดี๋ยวขอดูสิ Customize Map Disk เราสามารถทำแบบนี้นะ มันก็ไม่ได้นะครับ เราก็บอกว่า restore drive C ตรงนี้นะ drive C แล้วก็มี recovery นะครับ drive C แล้วก็มี drive C แล้วก็มี UEFI partition โอเคเนี่ย ถูกต้องเลยนะครับ manual แบบนี้จะดีกว่านะครับ drive D ก็ drive D อันนี้ก็เป็น drive ที่เป็น drive E เห็นไหมครับนะถ้าพวกเราไม่เข้าใจนี่ไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็การเรื่อง map การทำการ mapping layout เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเป็น automatic เดี๋ยวดิสจะถูกใช้งานอย่างไม่ถูกสัดส่วน อาจจะ restore ได้แต่ต้องมาแก้ปัญหาอย่างอื่นทีหลังก็เป็นได้นะครับ เพราะงั้นก็ต้อง manual map ให้มันโอเค และตอนนี้เดี๋ยวระบบก็จะทำการ restore Exchange Server ไป อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวดูไปด้วยกัน โอเคครับ มันกำลัง restore นะครับ เรามาดูกันว่าลักษณะการกู้คืนข้อมูลของไอ้เจ้า Veeam Agent for Windows Server Version Free มัน step มันคืออะไร เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ ผมก็ชอบพูดว่าทำไปพร้อมกันนะครับ การที่มันจะ restore เร็วหรือไม่นะครับ อยากจะบอกพวกเรางี้ว่ามันขึ้นอยู่กับ storage อันที่หนึ่งเลย ไฟล์ backup มันอยู่ที่ไหนนะครับ เครื่องนี้มันจะไปดึงเอาไฟล์ backup network เร็วไหม ดิสที่จะไปเอาซอสของไฟล์ backup มาเพื่อที่จะ restore ลงไปปลายทาง ความเร็วของดิสประสิทธิภาพดีไหม และดิสปลายทางที่จะติดตั้งก็คือเครื่องนี้อยู่บนดิสชุดไหนที่เร็วหรือเปล่า ถ้าทุกอย่างเร็วระบบจะสามารถกู้คืนได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ของเราเองก็ช้านะครับ network อาจจะไม่เท่าไหร่ network 1 gig ก็ยังโอเค แล้วซอสที่จะเอาไฟล์มา restore เนี่ยมันช้า มันก็จะช้า พวกเราเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าพวกเรามีของที่มันเร็วอยู่แล้วมันจะเร็วนะครับ นี่ฮะ อันนี้ restore เสร็จแล้วฮะ เห็นไหมครับกำลัง restore ได้ดี ตามที่เรา mapping ไว้เป๊ะๆนะครับ restore ได้ E โอ้โห ตื่นเต้นครับ มาดูฮะ เป็นยังไงครับ ทีนี้ น่าตื่นเต้นมากครับ พวกเราตื่นเต้นกับผมไหมครับ <laughs> อย่างน้อยก็ช่วยชีวิตนะ บอกเลยนะว่าอย่าประมาท อย่าไปดูถูกมันนะครับ ว่าเป็นของฟรี นะครับ แต่คุณจะต้องจัดการมันหน่อยอย่างหนักนะครับ ถ้าคุณมี 10 เซิร์ฟเวอร์ คุณก็จัดการ 10 เซิร์ฟเวอร์ นะครับ แต่ถ้าวางแผนอย่างเป็นระบบมันก็ไม่ถือว่า มันงานเยอะอะไรหรอกเนาะนะครับ จริงๆมันสามารถเซตให้ส่งเมลได้ ส่งให้ ส่ง alert ทางอีเมลได้ ก็ไปเซตให้มัน alert ทางเมลซะ นะครับ พอมัน alert ทางเมล เราก็ไม่ต้องเข้ามาดู ที่ site location หรือที่บนเซิร์ฟเวอร์ซะทีเดียว เราก็ดูผ่านเมลนั่นแหละ ตัวไหนมัน fail เราค่อยเข้ามาดู โอเคไหมครับ แต่ก็คอยรับเมลแล้วกัน นะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ มันกำลังทำการ updating driver อยู่นะ อีกไม่นานครับ อีกไม่นาน พอเสร็จปุ๊บก็จะทำการ restart นะครับ จะทำการ restart อันนี้เสร็จแล้วนะ เห็นไหม restore process finish ใช้เวลา 10 นาทีหรือเปล่า จริงๆ เวลามันอาจจะไม่ตรงนะ เวลาอาจจะไม่ตรง รวมๆกันนี้น่าจะไม่ถึง 5 นาทีนะ หรือ 6 นาที โดยประมาณ เดี๋ยว finish ก่อนนะครับ ก็ reboot อันนี้มันอาจจะ reboot โดยใช้ CD-ROM อยู่นะครับ มันน่าจะดึง CD-ROM ออกแล้วนะ เดี๋ยวเรารอ ตื่นเต้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะ Restore Exchange โดยใช้ Free Tool ได้หรือไม่ นะ ได้หรือไม่ นะครับ ไม่รู้ว่าพวกเรามีโอกาสเจอสถานการณ์อย่างนี้ไหมครับ พวกเรามีโอกาสไหม ที่จะเจอสถานการณ์ที่จะต้องมา restore แบบนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่สนุกนะฮะไม่สนุก เพราะว่า มันเครียดนะครับ มันเครียด ก็หวังว่าพวกเราจะไม่เจอเหตุการณ์ที่ต้องมา restore แต่ถ้าพวกเราเจอเหตุการณ์ที่ restore ผมก็คิดว่าพวกเราไม่น่าจะต้องจนแต้ม เพราะว่า ถ้าใครมาดูข้อมูลคลิปต่างๆ จากช่อง TechAdopt เนี่ย เราค่อนข้างที่จะมีความรู้ดีๆ แบบนี้ให้พวกเรา นะครับ มาตามดูเรื่อยๆ เป็นซีรีส์เนี่ย เป็น playlist เนี่ย ย่อมจะได้ความรู้ที่แบบ เอาไปทำงานได้อย่างดีเลยบอกให้เลยนะครับ รอนะ มันอยู่ในช่วง restore อยู่ มันอยู่ในช่วงการ boot up และก็ computer setting อยู่นะครับ ไม่ใช่ restore เพราะเรา restore เสร็จแล้ว ครั้งแรกจะนานนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ง restore เสร็จ แล้วก็กำลัง boot อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง prepare นะครับ มันต้อง prepare computer setting นะครับ แต่พอมันกลับมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนกับ point ที่เรา restore เป๊ะๆนะครับ โอเคฮะ มัน getting ready แล้วนะ เมื่อกี้มันขึ้นมาเป็นหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงหน้าจอนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องนี้นะฮะ ไม่ใช่เครื่องนี้ นี่คือ Windows ที่เป็นโดเมน อ่ะโอเค มาแล้วนะ มาแล้วครับทุกคนนะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมขอมาดู setting นะ ผมเช็คนิดหนึ่งว่า network เองเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ ต้องเช็ค network ว่ามันโอเคไหม ผม on network อยู่แล้วนะ ถูกขานะ network interface ถูกขานะครับ ผมจะล็อกอินเข้าไป มาดูซิว่ามันจะใช้งานได้เช่นเดิมหรือเปล่า โอเคนะ สภาพแวดล้อมนี้ ล็อกอินเข้าไป หลังจากที่ล็อกอินเข้าไป เมื่อ restore เสร็จ พร้อมล็อกอินเข้าไปนะครับ ต้องมาเช็คระบบแหละว่าระบบเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็ตาม จะต้องเช็คว่า service ต่างๆ started หรือเปล่า อย่าเพิ่งตกใจนะครับเนี่ย ขึ้นหน้าจอดำๆ ถ้าคุณทำการ restore บนสถานการณ์ที่เป็น physical นะ physical เนี่ย บอกเลยว่า โคตรนาน <laughs> บอกได้คำเดียวว่าโคตรนานนะครับนะแต่เชื่อนะครับว่าหลายๆ องค์กรหลาย ๆ ที่เนี่ย ก็คงเริ่มเป็น virtualization บ้างแล้วนะครับ เพราะว่า virtualization เนี่ย เราก็ใช้งานกันแบบเป็นล่ำเป็นสันกันมาเป็น10 ปีนะครับ แล้วมันค่อยแตกลายไว้ว่า virtualization เป็น virtualization แบบ HCI เป็นแบบ VMware อยู่ หรือจะใช้ KVM หรือจะใช้ HCI ยี่ห้อ ABC ก็ว่ากันไปนะครับ นะครับ ตราบใดที่ระบบนั้นมันยัง availability แล้วก็ในอนาคตคุณจัดการได้ไม่ยาก คุณจะจัดการด้วยตัวเองได้ ฮาร์ดแวร์จะซื้อจะอัปเกรดมันยังมีขายนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเทคโนโลยีใหม่ก็จริงแต่ roadmap แล้วมันขายไม่ดีในไทย แล้วเสร็จปุ๊บ คุณจะไปซื้อต่อหรืออัปเกรดมันไปต่อไม่ได้ อันนี้กลยุทธ์การซื้อหรือการเลือกใช้เทคโนโลยีก็มีความสำคัญนะ ก็ต้องเลือกซื้อนะครับ เทคโนโลยีที่มันมี life cycle ยาว แล้วเรายังซื้ออะไรมันได้ ซื้อ service มันได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะน้ำตาเช็ดหัวเข่าได้นะครับ เพื่อนๆ โอเค เดิมทีนะครับ โอเคนะ การ join domain กลับมาปกตินะครับ IP เหมือนเดิมเห็นไหมครับทุกคน IP คือ 10.0 จุดนะครับจุด19 นะครับ ลองดูดิว่าถ้าเราเข้า Exchange เข้าได้ไหม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปไล่ดูว่านะครับผมยังไม่ไล่ดูว่า service มันสตาร์ทได้หรือเปล่านะ ผมจะดูแบบคร่าวๆนะ โอเคนะ ได้ C D E ขึ้นมาปกติ ตราบใดก็ตามที่ label ของ Drive นะครับ เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมกลับมาปกติ ทุกอย่างจะโอเคนะครับ ถ้ามัน VMware ด้วยกันคงจะโอเค แต่ถ้าเป็น Proxmox ด้วยกันไม่แน่ใจ ต้องทดสอบ Restore ไปยัง Proxmox ดู ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลอง Restore บน Proxmox ดูว่าจาก VM ไปยัง Proxmox นะ มันเป็นยังไง มัน Restore ได้ไหมนะครับ เผื่อใครสนใจที่จะ convert ไปเป็น Proxmox อย่างเงี้ยไปเป็น KVM อย่างเงี้ยนะ จะได้เห็นเป็น guideline นะครับ โอเคนะสงสัยเปิดแอร์เย็นไป อ่ะ mail dot นะครับ โอเคนะ เข้าไปสักหน่อย เข้าได้ไหม ยกเว้น password ผมผิดนะ ถ้าจะเข้าไม่ได้ โอเค เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเข้า OWA นะ เปลี่ยนนิดนึง OWA Lab ของเรา Success นะครับ Lab ของเรา Success เรียบร้อยครับ อาจจะมีหน่วงๆอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มนะครับ initial ตัวเองขึ้นมานะครับ ข้อมูล mailbox ต่างๆของ user ก็อยู่ครบทั้งหมดที่เราเคย test เคยทำต่างๆไว้นะครับ เพียงแต่ Veeam Agent for Windows Server นั้นจะไม่สามารถทำ Granular Restore ของ Exchange Application ได้นะจะไม่สามารถทำได้นะครับ ตัว Backup ก็ยังคงอยู่นะครับ ตัว Backup ที่เคยลงไว้ก็มีนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ พอขึ้นมาแล้วถ้าคุณจะทำการ Backup มันต่อ คุณก็ต้องมา set Schedule ใหม่ Set Destination ใหม่ โอเคไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพวกเราชอบนะครับ ถ้าพวกเราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์กด follow ด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งปันคลิปนี้ให้เพื่อนๆของเราหลายๆคนด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปจนจบด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังสำคัญในการที่ให้เรา drive ช่องต่อไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากับเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย